สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมดเอาตัวรอดจากภัยธรรมชาตินะครับผมซึ่งโหมดนี้มันจะให้เราเกิดมาเราจะอยู่นี่ก่อนนะแล้วเราจะไปโผล่ตรงเกาะเขียวๆเนี่ยแล้วมันจะมีสถานที่ให้เราลี้ภัยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมพายุเข้าอะไรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นอุกกาบาตเยอะแยะเดี๋ยวมันจะส่งตัวเราไปก่อนนั่นเดี๋ยวมันจะสร้างขึ้นมาเป็นสถานที่ที่ใดที่หนึ่งนะโดยที่มันจะสุ่มเอา ประมาณนั้นแหละตรงนี้เป็นที่เริ่มต้นนะมันจะเป็นแบบเนี้ยหอคอย เนี่ย next map นะครับผมมันจะมาอันนี้จะเป็นสวนสนุกนะ เนี่ยชิงช้าสวรรค์ แล้วตรงนี้ภัยแต่ผมไม่รู้ว่า มันยังไงว่ามันจะมีภัยธรรมชาติอะไรมาอันนี้เราไม่ทราบนะครับผมเราต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนนะครับผมว่าขึ้นไปบนชิงช้าช้า <laughs> ออกเสียงซอโซ่เมื่อกี้ชิงช้าน่าจะไม่ปลอดภัยเราอยู่บนหลังคาเดี๋ยวกูเว้ยเราจะไม่ไปที่ คนไปเยอะที่สุดเผื่อสึนามิมานี่ <coughs> มันน่าจะพัดตกเลยนะ ชิงช้านี่น่าจะหักเลยนะผมว่านะ คือผมขออนุญาตปิดเสียงโหมดนี้ไว้นะครับผมมันเป็นเสียงซ่าซ่าซ่ายังไงไม่รู้ มันหนวกหูเว้ย ผมขอเล่นแบบไม่มีเสียงเกมละกันโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงเอามีคนตกละอุ้ยพายุอีเวนเฮ้ยพายุ เฮ้ยพายุเข้าเหรอ ไม่รู้ดิ โอ้โหเฮียเป็นไม่รอดว่ะ เฮ้ยหลบอยู่ในบ้านว่ะหรือโรงเรียนดิ high school โรงเรียน มาตอนนี้เราอยู่โรงเรียนนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะเจอสถานการณ์อะไรนะครับในโรงเรียนนี่มันน่าจะ เดาเอานะน้ำท่วมถ้าน้ำท่วมมาก็ดีนะมันดีซะที่ไหนล่ะน้ำท่วม ถ้าอุกกาบาตตกนี้ น่าจะไม่มีหรอกมั้งอุกกาบาตตกมันน่าจะไม่ทำมาสอดคล้องกันถ้าอุกกาบาตตกเราน่าจะหลบได้หลบไม่ได้เหมือนเดิมลืมมันก็ไม่เป็นลาวาเป็นไฟเหมือนเดิมนะ เอาผมโดดนิดเดียวเมื่อกี้เลือดลดเลย มีคนอยู่ข้างนอกเยอะว่ะผมลองอยู่กับเขาดีกว่าเว้ยใช่ไหม เราลองเอาตัวรอดกับเขาดีกว่าเราจะไม่เข้าไปข้างในนะหรือจะเข้าไปดีวะถ้าปีนขึ้นไปนี่เป็นน้ำท่วมนี่ฮาเลยนะ อะไรวะไหนโหมีคนอยู่บนหลังคาเลยเฮ้ยเราอยู่เป็นเพื่อนนายก็ได้นะนี่ขึ้นมาแล้วว่าไง อ้าวไม่มีอะไรเหรอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอมาดิอะไรมาก็มาดิมึงมาเลย อ้าว มา ด่านนี้จะเป็นอะไรเนี่ยสำนักงานโรบอกอันนี้ถ้าเป็นอุกกาบาตผมว่าตึกน่าจะพัง เป็นน้ำท่วมนี่เราจะไม่รอด ทำไมคนเขาขึ้นตึกกันหมดอ่ะนี่ผมยังอยู่ช่องข้างล่างเนี่ยนี่ลงไปได้ไงวะน่าจะมีทางเข้าด้านล่างหรือเปล่านี่ชั้นใต้ดินเราอยู่นี่ดีกว่า แต่ถ้าน้ำท่วมเราไม่รอดนะ มันจะมีตัวเลือกให้เราหลายอย่างเว้ยถ้าเราอยู่ข้างล่างถ้าน้ำท่วมเราไม่รอดถ้าเราขึ้นไปด้านบนถ้าโดนอุกกาบาตเราเรียบร้อยถ้าโดนพายุหิมะเราก็เรียบร้อยนะครับผมท่านผู้ชมนี่มันแปลว่าอะไรวะนะข้างบน พายุเหรอนั่นกูเห็นคนวิ่งลงมาแล้ว พายุปะวะ อุกกาบาต เราต้องหลบเอานะเว้ยเราต้องใช้ดวงโอ้โหมันมาแล้วมันอยู่ไหน อยู่ข้างบนหัวผมเต็มเลยอุกกาบาตอุกกาบาตนี่เราจะหลบอยู่ใต้ Roblox ดีกว่าโอ้โหดูตึกจะพังแล้วนั่น อุ้ย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยอะไรวะ มาอีกดิมาอีกดิมาอีกดิ มีปะวะ เฮ้ยไอ้แม่งหลบอยู่ใต้ต้นไม้เดี๋ยวผมหลบกับสาวๆแล้วกัน สวัสดีเจ้าแม่สาวน้อยสาวใหญ่ ยังไงต่อแม่งไอ้นั่นนั่งชิวมากเลยเว้ย เหมือนมันนั่งโง่ๆอะไรสักอย่างใช่ไหม มาดิ เราไม่กลัวเว้ยเราจะต้องรอด โอ้โหวู้ยกระเด็นเลยอะไรวะ เอาตึกไม่พังเว้ยแต่คนอยู่บนตึกน่าจะรอดหรือเปล่าวะเอาทำไมตึกไม่ไหม้วะ อันนั้นมันน่าจะเป็นอุกกาบาตเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็นลาวาในภูเขาระเบิดภูเขาระเบิดอะไรปะมันเลยไหม้อันนี้มันน่าจะตกลงมาเฉยๆนะ อ้าวไอคนที่นั่งอยู่นั่นมาหาเราแล้ว แค่ผมรอดเฉยเลยว่ะท่านผู้ชมว่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูด่านต่อไปกันเลยว่าเราจะเจอสถานการณ์อะไรนะครับผมมาต่อไปเราจะอยู่ในด่านฐานทัพนะครับผมฐานทัพของลุงนั่นเอง ลุงไหนไม่รู้ อ้าวเดี๋ยวมันขับรถถังได้เด้อ แล้วกูจะหลบไงวะด่านเนี้ย โดนหลบไงมาดิพายุอะไรมาเลย พอบวก อยู่ในช่องนะ สึนามิ แค่สึนามิ คลื่นซัดสาดแล้วกูต้องไปอยู่กำแพงต้องไปอยู่กำแพงต้องอยู่บนกำแพงสึนามิมา อยู่บนกำแพง เราต้องอยู่กำแพงให้สูงที่สุด กำแพงไหนก็ได้ที่มันสูง มาดิ โอ้มาแล้วครับผมขึ้นสึนามิในเกม Roblox มันเหมือน ที่เกตดินของคูปต้าจังวะ <laughs> อะเดมาเดสึนามิผมว่า เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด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  ไอ้คนที่ขึ้นอยู่สูงหักเป็นไงล่ะโดนสึนามิไปทีเดียวไอ้ผมรอดเย็นเก้ ไอ้พวกขึ้นอยู่สุดที่สูงมันตายหมดเลยนะเมื่อกี้นี่ไม่รอดสักคนเลยนะครับผมมาต่อไปจะเป็นด่านบ้านนะครับผมนะเป็นบ้านหรูเลยทีเดียวคฤหาสน์ มา เราจะเอาตัวรอดยังไงดีโอ้มีคนเข้าบ้านเต็มเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูความสวยงามในบ้านกันดีกว่าเว้ยถึงเราจะรอดหรือไม่รอดนะ อันนี้เป็นห้องรับแขก นี่ห้องครัวของเรา เราลองขึ้นที่สูงบ้างดีวะเนี่ยเราจะมา เลาะและในห้องเลย อ๋อบ้านสวยดีนะเนี่ยนี่เป็นห้องนอน มีอะไรอีกวะ มาเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนะ เรามาอยู่บนห้องใต้หลังคานะครับผมนะห้องใต้หลังคาอย่างใหญ่เลยโอ้โหอะไรมาเนี่ยโอ้โหโอ้โหอันนี้มาอีกแล้วเจอตลอด ไม่ใช่เจอตลอดดิเจอไปตอน เริ่มคลิปใช่ไหมไอ้ที่มันตกมาแล้วมันไหม้อ่ะ ผมออกมาจากบ้านดีกว่าไม่ปลอดภัย อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยเป๊ปซี่ น้ำอัดลมนั่นเห็นไหมแล้วบ้านจะไหม้ทีนี้มันเป็นลาวาจากภูเขาไฟ ต้องเอาตัวรอดให้ได้ เนี่ยมันจะลงมาทีเดียวหรือเปล่าแล้วมันจะไหม้ไปเรื่อยๆนะ เห็นไหมพวกที่เข้าไปในบ้านกูบอกเลยอันที่อยู่หลังคานะเกมหมดนะ ดูดิมันจะไหม้แล้วมันจะแตกเป็นเสี่ยงๆเลยเห็นไหม เนี่ยเราต้องอยู่นอกมันไว้นะถ้ามันกระจายไปทั่วถึงนี่เรียบร้อยทั้งแมปบอกเลยไม่รอด ไอ้อยู่บนหลังคาเราดูนะครับผมคนนั้น ท่านผู้ชมเราดูคนนั้นได้เลยนะ กูว่าไม่รอดเรียบร้อยตกลงหาหลาดใช่ไหม ไอ้มันรอดเฉยเลย ขอโทษที่สบประมาทเองนะไอ้น้องมาดิเราต้องรอดตอนนี้เราต้องรอด กูก็ตายตื่นตูมอยู่คนเดียวนะเนี่ยคนอื่นเขาไม่เดินไม่อะไรกัน <laughs> คนอื่นเขาไม่ตื่นเต้นอะไรเลยเว้ยมีผมตื่นเต้นอยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยลาวาไหลมาแล้วพวกมึงเดินดี ไอ้นั่นเดินดีเรียบร้อย เฮ้ยรอด มา โอ้โหคนรอดเยอะนะตอนเนี้ย นี่มาแล้ว โอ้โห ลานปล่อยจรวดมาดี สถานีอวกาศองค์กรนาซายิดเค
Wow.
โอ้โหมีคนขึ้นจรวดเต็มเลย ยังไงดีวะเรา หาทางขึ้นไม่ได้โอ้ยจรวดปล่อยตัวแล้ว เดี๋ยวพวกขึ้นจรวดแล้วจรวดมันไม่ออกนอกโลกเหรอวะ จะบอกให้จรวดระเบิดนี่เกมเลยนะ ผมว่าสถานที่มันเยอะนะเว้ยแบบเนี้ย สึนามิเรียบร้อยสึนามิมาหาทางนี้ด่วน สึนามิ เราต้องขึ้นที่สูงนะถ้าสึนามิมาแต่ถ้ามันพังก็ตัวใครตัวมันตัวฉันไม่เกี่ยว โอ้ยแค่ ไม่ต้องสูงมากเกินไปเว้ยเดี๋ยวมันหักเราจะหนีไม่ทัน ใช่ไหมเราจะหนีไม่ทันเรา อย่าหนีสูงมาก ถ้ามันพังมาเราจะหนีไม่ทัน มาแล้วสึนามิเราต้องอยู่ชั้นนี้ดีกว่าผมว่าความรู้สึก อันสึนามิมาแล้ว สถานีอวกาศเรา นั่นมันพังแล้วนิดนึง ต้องรอด เนี่ยถ้ามันพังเราก็รีบโดดออกมาเย็ดเก้บอกแล้วจะอยู่สูงพวกเองอ่ะพวกเองจะอยู่สูง สึนามิมันน่าจะมารอบเดียวนะแค่นี้ เฮ้ยเรารอดแบบชิวๆอย่าบอกนะมาอีกลูกหนึ่งไม่ได้นะแบบนี้ถ้าสึนามิไปเราก็ต้องรีบโดดลงแบบนี้ โธ่มาด่านต่อไป จะเป็นฟาร์มนะ เนี่ยจะเป็นฟาร์มเลี้ยงวัว <coughs> ฟาร์มปศุสัตว์นะครับผม เราจะเอาตัวรอดยังไงดีเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าจะเป็นยังไง มันมีหลาย map ให้เราเล่นเลยมันมีหลายสถานีที่ให้เราเอาตัวรอดนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่สูงแล้วกันนะผมจะเสี่ยงเอา เราจะไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตสึนามิมาอันนี้น่าจะไม่ล้มหรือเปล่าว่ามันใหญ่นะ มันน่าจะทนทานซะหน่อย แต่ถ้าพายุเข้าเนี่ยผมเรียบร้อยเลยนะ กับเพื่อนสหายที่อยู่บนแท้งน้ำเนี่ยขอเรียกว่าแท้งเลยกัน ถ้าอยู่บนเนี้ยน่าจะไม่ตายโอ้น่าจะไม่รอด นี่มีภูเขาระเบิดปะวะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย ภูเขาระเบิดกูเพิ่งเคยเห็นอันนี้ ภูเขาระเบิดเฮ้ยเราต้องหลบไปได้ มันไหม้ปะวะมันไหม้หรือมันตกอย่างเดียว โอ้โหไม่ได้แล้วแบบนี้เฮ้ยไม่รอด เฮ้ยพวกนี้ปีนหน้าต่างเฮ้ยมึงปีนหน้าต่างทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ยมีอมองอัดด้วยวะยิดเค มาเจออะไรอันนี้คืออะไรแผ่นดินไหว ฮู้ฮู้ฮู้ แผ่นดินไหวแล้วต้องกระโดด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 เฮ้ยไข่เหาะด้วย เกือบแล้วเกือบผมเข้าไปในอาคารแล้วนะเมื่อกี้นี่
Nope.
เฮ้ยเราต้องกระโดดกระโดดกระโดดไว้กระโดดไว้กระโดดไว้ก่อนกระโดดไว้ก่อน กระโดดไว้ก่อนอะไรเนี่ยพุ่มไม้อย่ามา โดนฆ่านะไม่ได้เฮ้ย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  เราอยู่นิ่งไม่ได้เราต้องกระโดดเห็นไหมเขากระโดดเราต้องกระโดดเราต้องทำตามเขาเขาอาจจะเป็นเจ้าถิ่นที่เล่นบ่อยมาก เราเพิ่งเข้ามาเรามือใหม่ไอ้กระโดดกระโดดเราต้องรอดต้องรอด อาคารยาถล่มยาถล่ม ยาถล่มอาคาร อันนี้ไม่ได้แหลกไม่ได้กระตุกนะอันนี้เป็นที่แมปนะครับผมตอนนี้มันแผ่นดินไหวไง มา ผมนึกว่าคอมมันกระตุกเหมือนกันนะที่แรกผมนึกว่ามันคอมมันกระตุกไม่ใช่ไม่ใช่มันน่าจะเป็นแผ่นดินไหวแหละ กระโดดกระโดดรอดรอดรอดต้องรอดลูกต้องรอดลูกต้นต้องรอดลูกต้น ต้นจงรอดต้นจงรอดต้นจงรอดเฮ้ยรอด มานะครับผมโอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะครับ เดี๋ยวใครอยากเข้ามาเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมนะก็สามารถเข้ามาลี้ภัยกันได้นะครับผมภัยธรรมชาติโอเคบ๊ายบายไปแล้วครับผม